ผู้เข้าแข่งขันหนุ่มหมอลำและหมอแคนสองท่านนี้เป็นคนรุ่นใหม่ที่หลงไหลเสียงพิณเสียงแคนเรามาเอาใจช่วยทั้งคู่กันดีกว่าว่าจะสามารถเอาชนะใจคณะกรรมการและคว้า3ผ่านไปได้หรือไม่
สวัสดีครับกับผมนายธนาวุฒิสุภาพครับผมในนามฉายาหมอลำธนาหน่อยแสนลือซ่าครับมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมจากสำนักงานหมอลำกลอนคุณพ่อสุพัฒน์เสียงทองเมืองพลขอนแก่นครับ
มื้อนี้สิมาโชว์อิหยังแหน่คะ
สีมาล่ำลองล่งเตยครับผม
สิมาลำลองเนาะค่ะเนาะ เตรียมตัวมาพร้อมบ่คะมื้อนี้
พร้อมครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
โอ้ยลันโน เพิ่นว่าเสียงแค้นยังบ่สิ้นเสียงพินก็ยังมวน เอกลักษณ์คาลำรักษาไว้ให้อีสาน ผู้ฟังเอ้ยโอ้ยนอโอ้ย ลันนาม จำเอาไว้ไทยอีสานอย่าลืมง่ายคุณแม่เอ้ยศิลปะทั้งหลายเป็นนิยายหรือนักร้องก็ยังพร้อมดอกไฟลำแม่นสิดังห้อยขังหมอลำหมูยังสะอ่อนหมอลำก่อนยังกินใจพวกหมูเฮาบ่ลืมใด สมัยใดก็ตามถอนหมอลำก่อนหมอลำหมูนี่สิอยู่คำบ้านอีสานนี่เป็นคู่กันหมู่เพิ่นดังว่านั้นยังหันใส่ดอกทางลำไผผู้จำของหลังมวนยินสิลืมใด ไผผู้ลืมของเขา หมอลำเฮาตั้งแต่เก่าผู้เฒ่าเคยว่าไว้ หมอลำนี่สิคู่เมืองบ่ว่าก่อนและเรื่องล้วนตั้งแต่คำสอนให้สอนให้ฟังเอาจังสิมีปัญญากวงตึกตวงแล้วแนวใดก็ตามสร้างหมอลำก่อนเด้อคุณแม่ ยังสิอยู่น้ำพี่น้องอีสานนี้ เห็นอยู่คง โอ้ยเด้อแฟนโอ้ยโอ้ยน้อโอ้ย ลันนา ลูกฟอดน้ำกันเลยเด้อ โอ้ยสาวนางขันมาเจ้าเห็นหน้าขันมาเจ้าเห็นหน้าปานตาเอ้ยจิ้มมาใส่คำพ่ออยากหัวคำพ่ออยากให้มาเห็นเจ้าผู้สวยเจ้าผู้มวยจะผมคืนผู้มวยจะผมคืนดัดคืนนี่มันคืนน้ำปั่นหลุยน้ำมันจะนี่เขาบ่ต้องใส่สมัยนี้เปลี่ยนแปลงหักแห้งคำเบ้าบ่ได้เฮ็ดใจก็อยากได้น้องอุ่นละคำปาดธนาโอ้ยมาแต่พุ่นอยากเอาเจ้าแม่นความซองคอยหักเจ้าอีหลี พี่หักเจ้าอีหลีร้อยวันพันปีแล้วพี่ก็ไม่ลืมยามเมื่อฟ้าเมื่อคืมนั้นพี่เป็นห่วงแต่สาวนางพี่รักน้องไม่จางลงรักสาวนางและแต่ปางก่อนกี้ไว้เกิดมาใน ชาตินี้พี่รักไม่สมนั่นใจปองรักไม่สมนั่นใจปองโอ้โอ้แม่น้องเอ้ยโอ้โอ้ละแม่น้องเอ้ยละพี่ขอชิดเชยน้องไม่เคยนายแหนงน้ำโขงนี่ไม่เคยเหือดแห้งน้ำโขงนี่ไม่เคยเหือดแห้งแต่ความรักแรงหัวใจไหวหวั่นสุขเศร้ากระสันนี่เป็นห่วงแม่นางนางเอ้ยสาวลาพี่เอ้ยจะนวลนองขั้นมองเห็นหน้าวันตาโอ้ยจิ้มมาใส่คำพ่ออยากหัวคำพ่ออยากให้มาเห็นเจ้าผู้งามแก้วปีนาไปคุ้นเฮือนนามลันนาไปแฟนแพงหน้าโอ้ยหน้าลำคิงบางเอ้ยหน้านาลำคิงจะบางเอ้ยจะบางเอ้ย ขอบคุณครับ
โอ้ยม่วนคักเนาะค่ะ คันลำนั้นนี่ เคย ไปโซ่อยู่ประเทศญี่ปุ่น คือพ่อเคนดาเหลา แล้วก็คุณแม่บุญเพ็งหีบเหล็ก เพิ่นก็เป็นลำคู่จั่งซี้ล่ะค่ะ แล้วก็มื้อนี้การโชว์ก็มีการ หมอแคน กับหมอลำเวลาลำแล้วก็โยกเข้าใส่กันเนาะค่ะเนาะ ความ ลีลามีแค่สองคนก็เฮ็ดให้งดงามได้ ขอบคุณหลายๆที่มาโชว์ค่ะ
ขอบคุณครับ
หมอลำก็เสียงดี หมอแคนก็เป่าม่วนไปนำกันอลองอองลองอองลองออดหลอดไป วันนี้ก็ได้เห็นการเป่าแคนในลักษณะ เป่าใส่ลำลองแบบจังหวะใส่จังหวะ สับสับไปตลอดทำให้ผมมีความรู้สึกว่า คือมันฟังแล้วมันมีความสุขอยู่ตลอด หมายถึงว่าเวลาเราดูสมัยใหม่ถ้าหมอแคนสมัยใหม่ก็จะเป่าตามหยอดตามค่ำ หยอดตามคำร้องของหมอแคนไปเลย แต่นี่ผมเห็นอาจารย์เป่าแบบ เป่าในลายที่มันสับจังหวะไปเรื่อย เฮ็ดให้คนฟังรู้สึกว่ามันมีอรรถรสในการบ่แม่นว่าที่ฟังเรื่อยไปอย่างเดียวแต่ในฟังหนึ่งก็ดำเนินลายเป็นไปเรื่อยๆ ขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้ที่มาครับ
ขอบคุณครับ
เบื้องต้นอยากชื่นชมวิธีการเตรียมการมานำเสนอนะฮะมีลำล่อง ลำลองผสมลำเตยในเวลาที่พอดี แน่นอนการเป่าแคนแล้วก็การลำสมบูรณ์แบบ น่าชื่นใจมาก ที่เห็นการลำแบบโบราณเลยนะ ถ้าจะมองแบบคนรุ่นใหม่จริงๆอาจจะมีอยากหัวนะคือแต่งตัวเรียบร้อยแท้นะ แต่ในขนบของหมอลำเป็นแบบนี้มานานแล้ว ในยุคโบราณที่คนอีสาน ยังลำบากอยู่แม้ชาวบ้านจะแต่งตัวแบบไหนก็ตามแต่คนที่เป็นหมอลำจะโก้ที่สุด ใส่สูทผูกไทแต่งตัวหล่อสาวสวยนั่นคือขนบในการร้องหมอลำ มายาวนานแล้วนะครับวันนี้ก็แสดงให้เห็นอีกเช่นเดียวกันหมอแคนก็แต่งตัวดีหมอลำก็แต่งตัวเยี่ยม บ่ให้ผ่านจักสิว่าอย่างใดเนาะ ผ่านครับ
ขอบคุณครับ
ผ่านค่ะ
ขอบคุณครับ
ผ่านครับ
ขอบคุณครับ
รู้ไหมมีใครเฝ้ารอ ยังหวังทักคอก็ยังรักผูกพัน
ผู้หญิงบ่ได้มีอีเดียวคนเคี้ยวเคี้ยวก็ปล่อยเขาไป อายอย่าสัวคักหลายประเทศไทยบ่สิ้นไร้สตรี
เคยมีผลงานไหมครับ
มีส่วนมากก็เป็นวงที่รับงานทั่วไปครับงานแห่นาคทำขวัญนาครับทุกงานยกเว้นงานช่วยครับ
งานเยอะไหมครับเทศกาล
ถ้านับจริงๆก็น่าจะเยอะกว่าปองหลังสะออนนะ
หอบดอกผักกระแยงยามฟ้าแดงคำลงมา
สวัสดีครับผมแก๊สจตุพลชัยปายครับผม
ที่เข็นรถไปร้องคนเดียวแม่นบ่ครับ
ใช่ครับ
คุณของพ่อเป็นบ่ได้อยู่นิ่ง ยังวิ่งแลนหาปืนไฟแบกเสียมไปลงนา